โอเคครับผมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากผู้ชม กดติดตามให้ถึง เจ็ดสิบ subscribe ด้วยนะครับผมไปรับชมคลิปกันเลยไป โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกเป็นตัวเกม Dream League Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด mod ของ ยูฟ่าชปลนะครับหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเดี๋ยววิธีการโหลด mod นี้ผมก็ จะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูนักเตะใน mod นี้กันเลยกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมนักเตะนะก็จะมีนักเตะระดับ ซูเปอร์สตาร์เลยนะครับแต่ว่า ค่าพลังยังไม่ร้อยตันนะครับสามารถ อัพให้ตันได้นะครับเพราะว่ามันโปรเงินอยู่สิบหกล้านนะครับผม เรามาไล่เรียงนักเตะแต่ละคนเลยนะครับ เริ่มจากกองหน้านะครับเลวานดอฟสกี้คริสเตียโนโรนัลโดเดอบอยนะครับ ซู ปาโลดิบาร่าลิโอเนลเมสซี่แอนดรูโรเบอร์สันนะครับผม เซร์คิโอ รามอสแล้วก็เวอร์กิลฟันได เทนอเล็กซานเดอร์อาโนแล้วก็จานโอบักครับผม ตัวสำรองนะครับผู้รักษาประตูแต่เซเกนแล้วก็ นาบาส อเมริกเลเปโลนะครับ ฟิลิปจอร์ดี้อัลบานะครับคายวอลเกอร์ แพริกนะครับแฟรงกี้เดยองเตียโก้คันทาร่าจอร์แดนเฮนโด วีดาวนะครับเสร็จแล้วก็เป็นไอวาน เกอร์นาบี้คาซิมิโร่นะครับ ไลฮีมสเตอร์ลิงซาริโอมาเน่ซาร่าเนย์มาร์จูเนียร์ กาบี้เจซุสแล้วก็คาริมเบนซิม่าสุดท้ายก็เป็นคิริยันเอ็มบัปเป้นะครับผม นักเตะก็ปลดล็อกทุกตัวนะครับสำหรับโหมดนี้ แล้วก็โหมดออนไลน์นะครับเล่นได้ตามปกตินะครับ เรามาดูสนามในโหมดนี้กันบ้างนะครับภาพพื้นหลังก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ สนามก็จะเป็นสนามแบบว่า ใหญ่สุดในดรีมลีกนะครับอัพเต็มเลย ก็จะเป็น เอส ที ดี ดาดารุสนะครับผม เสร็จแล้วก็มาเรามาดูโลโก้กันนะครับโลโก้ก็จะเป็น โลโก้ตรายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ชุดก็จะเป็นชุดลายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบบนี้นะครับ มีโลโก้ของพูม่านะครับ แล้วก็เขียนนิสสันติดตรงกลางหน้าอกนะครับผมก่อนจะไป ดูวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็มาดู กราฟิกในการลงเล่นในโหมดนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับผม กราฟิกตอนนี้มันก็จะเป็นตอนแบบว่า มัวๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเป็นตอนหมอกตกนะครับผม ถือว่ากราฟิกมอดนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ถ้า ไม่มีหมอกตกในตอนนี้นะ ระดับห้าดาวผมก็ให้ห้าเต็มห้าเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหมอกมันไม่ตกก็จะสวยกว่านี้นะ นะครับรีบันได้บอล ยิงจอจอเฉียดเสาออกไป มาเริ่มกันใหม่ครับ ยู ซี แอล เอฟ ซี ลีโอเนล เมสซี่ ได้บอลทางกรอบขวา ย้อนกลาง เลบานก็พลิกให้เดอบอย เดอบอยชิ่งไปโรนัลโดไม่ถึง แต่ว่าแย่งคืนซัดเลยเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ท่านผู้ชมก็เลือกดูเลยนะครับสำหรับ กราฟิกใน mod นี้นะครับ โอเคสำหรับกราฟิกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็ทุกคนไปดู วิธีการดาวน์โหลด mod นี้ได้เลยนะครับผมไปเลย โอเคครับผมทุกคนตอนนี้ก็มาดูวิธีการโหลด Dream League Soccer mod นี้กันนะครับผมก่อนอื่นก็ทุกคนไปโหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปก่อนนะครับ มันจะมีอยู่สามไฟล์นะครับ เป็นตัว APK Data แล้วก็ OBB นะครับผมพอทุกคนโหลดมาครบทั้งสามไฟล์แล้ว ก็ทุกคนเข้ามาที่แอปนี้นะครับแอป Z Archiver นะครับ กดเข้าไป แล้วก็ให้เลื่อนหาโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ ก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปหนึ่งที เสร็จแล้วก็มาหาตัว APK นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนกดแตะหนึ่งทีนะครับ แตะหนึ่งที แล้วก็กดตัวแรกนะครับ ก็คือตัวนี้นะ กดไปเลย เสร็จแล้วก็กดติดตั้งนะครับ รอมันติดตั้งไปสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานครับไม่นาน รอไปนิดเดียว เอาละครับผมพอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเสร็จเลยนะครับ แล้วก็มาหาตัว Data นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัว Data นะ ให้ทุกคนกดหนึ่งที แล้วก็กด X X here นะครับ ตัวที่สองก็คือตัวนี้นะ รอมันแตกไฟล์ไป เอาละครับพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ก็ทุกคนกดค้าง แล้วก็กดคัดลูกกรรไกร เสร็จแล้วมาแตะที่จุดสองจุดด้านบนนะครับ ตัวนี้ หนึ่งครั้ง แล้วเข้ามาที่ Android Data นะครับผม เสร็จแล้วก็วางตัวสีเขียวด้านล่างขวามือได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็รอมันวางไป เอาละครับพอมันวางเสร็จแล้วก็มาแตะที่จุดสองจุดด้านบนนะครับ แตะหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ แล้วก็ทุกคนเข้ามาที่ดาวน์โหลดนะครับผม แล้วให้เลื่อนหาตัว OBB นะครับ ก็คือตัวนี้นะ ให้ทุกคนกดหนึ่งที แล้วก็กด X X here นะครับ ตัวนี้ รอมันแตกไฟล์ไป เอาละครับผมตอนนี้มันก็แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดค้าง เสร็จแล้วก็กดคัดรูปกรรไกรตัวนี้นะครับ พอกด คัดเสร็จแล้วก็มาแตะที่จุดสองจุดด้านบนนะครับหนึ่งครั้ง เข้ามาที่ Android นะครับผม แล้วก็ OBB นะครับ เสร็จแล้วก็วางตัวด้านล่างเขียวนะครับ อยู่ขวามือ พอมันวางเสร็จแล้วเท่านี้ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็ เรียบร้อยครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝาก ท่านผู้ชม Subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณ